สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบกับบ่าวโทนครับ ในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ เบิ่ง เพิ่นแนม ย่างผ่านบ่ได้ ย่างมาหลังบ้านบ่ได้เลย ได้สองตัวนี่ บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าสายๆ นะครับมื้อนี้ หลังจากที่เมื่อคืนน้ำท่วมนะครับ ศรีสะเกษอีกแล้ว ในเมืองตกแฮงครับพี่น้อง ตกจนท่วมครับ แต่ว่าทางบ้านก็แฮงคือกันครับ แดดสองมื้อแล้วครับ มื้อวานแดดตอนแรกว่า โอ้ แดดขนาดนี้ฝนคือสิหมดแล้วล่ะพุ้นนะ ยามค่ำก็บ่มีเค้ามีหยังเลยครับ แต่ว่าพอมากลางคืน มันก็ตก ตกเอาซื่อๆ นะ เหมือนกันกับว่ามันเป็นฤดูฝนแล้ว คิดอยากตกก็ตกนะครับ เดี๋ยวพามาชมกำแพงด้านหลังครับ ที่ภายนอกนะครับ ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนภายในยังบ่ทันฉาบนะครับ เพิ่นเปลี่ยนเป้าหมายคือไปฉาบด้านกำแพงด้านหน้าก่อนนะครับ เพื่อที่จะโชว์ด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่กำแพงด้านหลังเนี่ย ที่มาฉาบเพราะว่าเผื่อฝนมาน้ำมา แล้วมันจะฉาบยากนะครับนี่ นี่คือเพิ่นกวาดขี้ดินออกเด้ ขี้ดินเลาะข้างๆ เนี่ย เพิ่นกวาดออกหมดเด้ พอกวาดออกแล้วบัดนี้ก็ฉาบไล่ขึ้นไปเลยครับ ฉาบไล่ขึ้นไปเลยตั้งแต่ด้านติดดินพุ้นละ คานน่ะ พอฉาบขึ้นไปแล้วบาดนี้ ขี้ดินนี่เพิ่นก็กวาดกลับ มันแห้งแล้วกวาดกลับเข้าไปถมไว้คือเก่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็มาแล้ว แต่ว่าต้องฉาบทุกจุดนะครับ ต้องฉาบให้หมด ฉาบแล้วบัดนี้ พอน้ำมาแช่ มันก็ ระยะเวลาในการคงสภาพของมันก็จะยืดอายุขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะแช่น้ำแช่อิหยังก็ซ่าง มันก็จะยังคงทนอยู่ บ่สึกกร่อนง่ายนะครับ เอาไปไสกันล่ะนั่น โบกมือบายบาย โบกมือไวๆ นั่น อันนั้นเป็นทีมแม่ครัว ทีม อปพล โอ้ย ทีมอิหยังเขาเอิ้น อสม. แล้วก็ทีมแม่ครัววัดนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังครับ ความอลังการนะครับ สูงส่ำใดวะติ นี่คือพื้นดินนะครับ ยื่นพื้นดิน แล้วก็ยื่นมือขึ้นไปนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือยื่นมือขึ้นไปแล้วนะครับ บ่าวโทนคนบ่สูงครับ แต่ว่ายื่นมือขึ้นไปนี่ก็น่าจะ 2 เมตรนะครับ เลยขึ้นไปอีก กำแพงสูงประมาณ 2 เมตร 50 โดยประมาณนะครับ ส่วนนี้คือช่องที่เตรียมไว้นะครับ ท่อระบายน้ำของบ้านหลังใหญ่นะครับ ห้องน้ำด้านล่าง ห้องน้ำล่าง ชั้นล่างอะครับ ของบ้านหลังใหญ่นะครับ ตัวนี้ต้องดำต้องสามเอานะครับพี่น้อง ต้องดำต้องสามเอา เพราะว่ามันบ่เกิดอยู่แล้ว ข้าวแช่น้ำ ข้าวเปียก ข้าวแช่น้ำ มันบ่เกิดอยู่แล้วครับ เฮาถ่าให้ข้าวมันใหญ่ขึ้นส่ำหนึ่ง แล้วก็เอากล้ามาสามเอานะครับ จั่งจะอยู่ จั่งจะเป็น ข้างกำแพงนี่คือกันครับ นี่ หลังจากที่ช่างเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อย เคลียร์เรียบร้อยแล้ว มีน้ำมีหยังขึ้นมาก็สามปักดำเอาครับ แดดเปรี้ยงๆ เลยครับพี่น้อง เช้านี้ เช้านี้แดดเปรี้ยงๆ เลยครับ เละบ่นี่ ว้าย เละครับ เละครับพี่น้อง เละ ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ก็ต้องย้อนกลับครับ ตอนแรกว่าสิย่างทะลุไปฝั่งพุ้น แล้วก็โง่ไปหาตูหลู มันเละครับ ย่างกลับไปอ้อมไปหาตูหลูนะครับ 8 โมงครับ บ่ทันเห็นช่างเพิ่นเข้ามาอยู่ เพิ่นอาจจะเข้าสายๆ นะครับมื้อนี้ วันนี้วันเสาร์ครับ ทีมงานเจ๊จำปีเนี่ยเฮ็ดงานบ่ได้กำหนดว่ามื้อนั้นมื้อนี้หยุดนะครับ บางทีมเพิ่นจะหยุดทุกวันอาทิตย์ แต่ทีมเจ๊จำปีคือถ้ามีของและมีงานให้ทำ เจ๊จำปีทำหมด <laughs> ทำทุกวันนะครับ พอมีน้ำ เริ่มมีน้ำ บักหอยมันก็สิออกมานะครับ หอยเชอรี่ ถ้าบ่มีน้ำมันก็สิอยู่ในไง ลี้อยู่ในไงจำศีลนะครับ หอยมันสิเป็นสัตว์ที่จำศีล คือถ้าน้ำแห้งลงเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในขี้ตม ฝังตัวอยู่ในขี้ดิน แล้วก็ปิดฝาจำศีลนะครับ แต่พอมีน้ำมามันก็ตื่นขึ้นมาหาล่าต่อนะครับ สำหรับหอยทุกชนิด โอ้ย แดดคัก เดี๋ยวสิมาเอาบักม่วงไปกินอยู่ โอ้ย หลายเด้อ หอยอยู่ด้านล่างตรงเลงตรงเลงหลายหน่วยดีนี่ เทิงๆ เทิงๆ ก็พอมีอยู่ ใกล้มื้อเข้ามาแล้วครับพี่น้อง วันที่ 1 แต่มื้อนี้นะครับ วันที่ 29 วันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ 29 มิถุนา ไปพบไปพ้อไปเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อย เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง อยู่ที่สนามกีฬาบ้านแพงนะครับ โกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง แงวแงวแงว ตูดู แงว น้องเพชรนิล แมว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  มาแล้ว น้องเพชรนิลก็มาแล้ว นี่ เช้านี้ให้อาหารเปียกเลยครับ ให้อาหารเปียกก่อนเลย เดี๋ยวให้อาหารเปียกแล้วก็จั่งค่อยให้เป็นอาหารเม็ดต่อนะครับ ให้เพิ่นกินอาหารเปียกหมดก่อน ปกติก็ให้ห่อหนึ่ง แต่ตอนนี้คือเพิ่นมีสองโตนะครับ ก็เลยให้สองห่อ สำหรับสองทอง สำหรับแมวนำโชคนะครับ น้องตูหลูกับน้องเพชรนิล คิดว่าหวังว่านะครับ เพิ่นมาเพื่อที่จะมาพึ่งพา ไปอาศัยพึ่งพาบุญบารมีอยู่นี่ แล้วเพิ่นก็จะต้องนำสิ่งดีๆ มาให้พวกเฮานำนะครับ เฮาก็ต้องดูแลเพิ่นไป หนึ่งชีวิตนะครับ เพิ่นคือหนึ่งชีวิตที่ต้องการดิ้นรนเพื่อที่จะมีชีวิต เฮาก็ต้องให้เพิ่นมีชีวิตต่อนะครับ โดยที่มีชีวิตที่ดีที่สุด ที่เฮาสิสามารถดูแลเพิ่นได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ